ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือเริ่มอากาศหนาวแล้วนะคะ ก็เลยใส่แบบเสื้อกันหนาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะขับมอไซค์เนาะ ก็จะหนาวนิดนึงนะคะ ตอนนี้น้องบัวหองจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ ไปกัดเต่าเนาะ ไปกัดเต่าไปทำธุระไปที่พี่สาวแป๊บนึงนะคะ แล้วก็จะแวะไป อ่าซื้อ อ่า เส้นหม่าล่าเนาะที่น้องบัวฟองขายนะคะ เพราะว่าน้องบัวหองก็ยังไม่ได้ไปอุดหนุนน้อง เลยนะคะ ตั้งแต่น้องขายมาเนาะก็ไม่ค่อยว่างบ้างเดี๋ยวทำนั่นบ้างทำนี่บ้างอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอ่าไม่ทันได้ไปอุดหนุนนะคะ ในวันนี้น้องบัวหองจะไปกับเต่าพอดีเนาะก็เลยแบบอ่าจะไปแวะซื้ออ่า เส้นหม่าล่านะคะ ที่น้องขายเนาะก็ อ่าเดี๋ยว ไป ดูกันนะคะพี่ทุกคนว่าจะเป็นแบบไหนเนาะก็อ่าถ้าแบบ พี เอฟ ซี คนไหนอยากกินนะคะ ก็สามารถสั่งที่น้องบัวฟองได้นะคะ ก็โอเค ตอนนี้น้องจะไปแวะกับเตาแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปหา น้องบัวฟองนะคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ โอ้โห ตอนนี้นะคะบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้น้องบัวฟองก็ออกที่บ้านพี่สาวมาแล้วนะคะ ไปหาพี่สาวแป๊บหนึ่งเนาะ อ่านี่บรรยากาศนะคะที่ก่อนที่จะไปถึงหมู่บ้าน เอ่อว่านกวางเนาะนี่นะคะ ก็ เลยกระเต่ามันนิดนึงนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ค่ะ ตอนนี้ก็ อ่าเห็นน้องเขาบอกว่าอยู่บ้านอยู่นะคะ เดี๋ยวเข้าไปอย่างเงี้ยเนาะเมื่อกี้ก่อนที่จะออกมานะคะ น้องบัวหองก็ได้ทักหาน้องบัวฟองก่อนเนาะกลัวจะไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอ่าน้องเขาอยู่บ้านอยู่นะคะ ก็โอเค ตอนนี้น้องจะพาอ่าไปซื้อแล้วก็คือกลับบ้านนะคะ ไม่ได้แบบได้อยู่นานอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ใกล้จะแบบเย็นแล้วนะคะ คืออ่าเดี๋ยวนี้สถานการณ์ ก็แบบ คือเดี๋ยวนี้มีขโมยเยอะเนาะว่าง่าย ๆ คือแบบเอ่อของอะไรอย่างเงี้ยก็แพงนะคะ แล้วก็ทำงานก็ไม่ค่อยได้รายได้อะไรเยอะมากมายนะคะ ก็กลัวแบบจะมีอันตรายอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงคนเดียวไปไหนมาไหนก็คือต้องระวังนะคะ ก็จะไปแค่แป๊บเดียวแล้วก็กลับเลยนะคะพี่ทุกคนก็เดี๋ยวไปทำกินกันที่บ้านนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาอุดหนุนน้องบัวฟองนะคะ
ค่ะมาล่า
ใช่ค่ะมาล่า
คุณหนุนแม่ <laughs> แม่ขายอยู่แล้วปกติ
มาล่าแซ่บๆอ๋อของของแม่เหรอ น้องก็ขายอีกที่นึงแล้วก็ของแม่อีกที่เหรอ
ก็ขายด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ แล้วถ้าแบบอ่า พี เอฟซี อยากจะสั่งแบบเนี้ยต้องสั่งทางไหนอะ
ใคร สั่งก็สั่งได้แต่ว่าจะมีเป็นแบบเป็นซองที่สำเร็จรูปอยู่แล้วก็
อ๋อสำเร็จรูปแต่ว่าอันนี้
แบบครบจบในซองเดียวแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเออเรามาเลือกได้เราอยากได้อันไหนเยอะอันไหนน้อยอะไรเงี้ย
คือ อ๋ออันนี้ ใช่ ถ้าอยากได้แบบนี้ก็สั่งได้ใช่ไหม
อันนี้ก็สามารถแบบ อ่ะใช่ถ้าแบบนี้ก็จะเป็นมัดเป็นมัดแบบเออเผื่อพี่แบบอาจจะชอบแบบนี้มากกว่าอาจจะชอบแบบนี้มากกว่าก็เลือกแบบนี้ได้
อ๋อ คือ ที่เป็นซองเนี่ยมันจะแบบรอผสมกันหมดอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า ถ้าเป็นซองนี่เราเลือกแบบหมดหมดแล้วแบบมีครบจบในซองเดียวแบบสามารถแบบ
อ๋อ
กินได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าทางเราก็จะรู้นะว่าจะใส่อะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็สั่งแบบนี้ก็ได้
<laughs> โอเค
ว่าอยากจะสั่งแบบบุฟองทำก็ได้
ค่ะก็ถ้าอยากจะ สั่งไปกินก็อุดหนุนทางน้องบัวฟองได้นะคะทางเฟซเนาะ
กินก็ ค่ะประเทศไทยส่งได้
ทางเฟซใช่ไหม
ประเทศไทยก็ส่งค่ะ
อ่าค่ะ
ขอบคุณมาก
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกัน
โอเคจะไปแล้ว
บ๊ายบาย
<laughs> เออ ค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านแล้วนะคะพี่ทุกคนนี่เอามาถึงบ้านแล้วค่ะแม่ทำอะไรเอ่ย แม่สั่งเอ่ย
เราไม่ถูก
<laughs> เดี๋ยวเอ่อ
สื่อมันล้มคำมันนะเฮีย
ทำตะเกียบนะคะพี่ทุกคนนี่
เออ เราไม่ถูกอ่ะ
ใช่
สื่อมันก็กำซาเปียที่ที่แล้วมือใส่ไพ่เปียที่ที่ก็นะ
<laughs> ใช่ค่ะที่แบบ
พันไหลคิ้วมาตอนวันนี้มาปอ
ซื้อเป็นถุงที่เราซื้อมาใช้นะคะ
มาปวงวันนี้
ก็ คือเวลาเราใช้แล้วไปล้างอย่างเงี้ยมันจะดำนะคะดำแล้วก็ ออกออกซ่าเขาเรียกว่าไง
ซาที่ที่เนี่ยเปียที่ที่
ออกลาออกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบต้องทิ้งบ่อยๆอย่างเงี้ยเนาะแม่ก็เลยแบบเลือกไม้ที่มันแก่ๆ แล้วก็มาเหลาแล้วก็ทำเองนะคะก็จะได้แบบ ใช้ใช้งานได้นานๆนะคะไม้ที่มันอ่ามันมีอายุหน่อยอย่างเงี้ยก็จะแบบ ไม่ออกซาออกอะไรแบบเนี้ยเนาะสมัยก่อนก็ทำแบบนี้กันนะคะแต่เดี๋ยวนี้อ่ามันสมัยใหม่เนาะก็ซื้ออย่างเดียวนะคะซื้อแล้วก็ อ่า พอมาใช้ก็ใช้ไม่ค่อยดีนะคะแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ต้องทิ้งแบบเนี้ยก็เลยอ่าแม่ก็เลยทำตั้งใจไหม
ทำแบบคิ้วมากครับนั่นน่ะ
<laughs> นี่นะคะหลายๆกูอ่ะ
อืมเอออะไรกี่อย่าง
อ่าดีดีแบบนี้คือเราทำเองแบบเนี้ยไม่เก๋ดีเนาะ
แล้วมีดีเออเนี่ย ไม่เก๋ที่เอออันนี้มันโมซ่านะเมื่อก่อนเมื่อเป็นเฮ็ดอีกันนี่
อืม อ๋อ เตเออ
นี่เดี๋ยวก็สมาสมัยใหม่สมาซื้อซื้อซื้อ
<laughs> เนี่ย
ซื้อกี่เบียงกอไปว่าซาที่ที่เนาะ
เราตัดให้มัน ค่ะเราตัดให้เท่าๆกันแล้วก็ มาเหลาแบบนี้นะคะใช้งานได้นานนะคะพี่ทุกคน โอเคค่ะ
ไล่กูก็เขากูสิกูปอเออ
<laughs> พอใช้ก็พอแล้วเนาะ พอใจก็ไล่น่ะเนาะ
ยี่สิบปลายสิบเอ็ดสิบสองกูก็
อ๋อ
เออปอใส่ก็ปอ ทานเดียวทางก็มามาเฮ็ดทาง <laughs> มันซ่าไงนี่เดียว
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะน้องหมองก็มาต้มน้ำนะคะต้มน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่พ่อกำลังเอาเส้นที่น้องหมองไปซื้อที่ อ่าน้องบัวฟองมาเนาะก็จะมี อ่ะอันนี้เส้น ที่เรา แช่น้ำเอาไว้นะคะแต่ยังไม่ได้ตัดเลยเดี๋ยวค่อยหาอะไรมาตัดเนาะตอนนี้ก็มีไส้กรอกลูกชิ้นนะคะแล้วก็มีเห็ด เห็ดเข็มทองนะคะนี่คือแบบน่าทานมาก แต่ว่า <laughs> น้องบัวหองลืมไปซื้อเนื้อนะคะก็เลยแบบยังไม่มีเนาะมีเท่านี้ก็คือใส่เท่านี้ไปก่อนเนาะไว้วันหลังค่อยทำกินอีกนะคะเพราะว่าน้องบัวหองซื้อเส้นอันเนี้ย ที่น้องบัวฟองแล้วก็พริกมาเยอะมากนะคะแต่วันนี้เนาะอ่า เนื้อมันหมด <laughs> เนื้อมันหมดนะคะพี่ทุกคนก็เลยแบบมา อ่ามาทำแค่นี้ก่อนเนาะไว้วันหลังค่อยทำกินอีกนะคะแต่ตอนนี้น้องบอกมาทำคลิปก่อนนะคะนี่นะคะหน้าตาเส้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่อันนี้ไส้กรอกลูกชิ้น น้ำผักค่ะ ที่น้องหองซื้อมานะคะแช่ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้คือ จะตัด ใส่ ตัดแบบเล็กๆเนาะจะได้แบบกินง่ายๆนะคะเส้นพอดีพอดีคำ ใหญ่ไปมันจะ เคี้ยวยากนะคะ นี่นะคะตอนนี้เราก็มาหั่น อ่าไส้กรอกลูกชิ้นให้มันเป็นคำเล็กๆเนาะจะได้พอดีคำ นี่นะคะ
ไปตองน้ำน้อยนะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็จะใส่พริกลงไปตักใส่เลยบีบใส่ละ บีบใส่เลยพริกที่ซื้อมาเนาะแต่ถุงมันเมื่อกี้เอาทิ้งแล้วนะคะ อันนี้คือซองข้างใน
กินเนาะ
อ่าใส่ลงไปครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวค่อยกินอีกชิมก่อน
ไปตรงมาใช้นะ
<laughs> ค่ะตอนนี้นะคะเส้นมันก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะแล้วก็อ่าเห็ดเข็มทองเนาะ ตอนนี้ใส่เกลือกับผงชูรสลงไปนะคะเราจะมาใส่ผักเนาะตอนเนี้ย นี่ตอนนี้ก็ใส่อ่าไส้กรอกลูกชิ้นก่อนนะคะเมื่อกี้ว่าจะใส่ผักลืมไปค่ะใส่ไส้กรอกลูกชิ้นก่อนนะคะ โอ้ควันขโมงเลย ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ไปล้างผักมาใส่อ่าหม้อเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นก็รอกินแค่นั้นเองนะคะตอนนี้ก็เริ่มจากค่ำแล้วนะคะพี่ๆทุกคนอ่าถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปมาก็เริ่มมืดแล้วค่ะ ผักเริ่มยุบแล้วนะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้น่าทานมากเลยนะคะพี่ทุกคนกลิ่นหอมมาก อ่ากว่าจะสุกก็ค่ำเลยนะคะตอนนี้พ่อกำลังตักใส่ถ้วยโอ้โหน่าทานมากเลยนะคะตอนเนี้ย นี่นะคะ ได้กลิ่นหอมแล้วนะคะตักเลยตัก นี่ สุกแล้ว ว้าวไปกินกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวน้องหว่องจะมาชิมเนาะอ่าจะมาชิมดูรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ อืม แซ่บมาก อร่อยนะคะพี่ทุกคนมีเห็ดเข็มทองด้วยนะคะ อืม อร่อย สุกแล้วสุกแล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อื ม โอเค ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะคะพี่ทุกคน ก็ เดี๋ยวน้องบองจะปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs> เริ่มหนาวแล้วจะเอาเสื้อกันหนาวมาใส่ก่อนนะคะ บ๊ายบาย